นี่นะจ๊ะพี่ๆ เยอะมากเลยจ้ะ เดี๋ยวข้าจะลองมาดูก่อน นี่ อ๋อ นี่เป็นผ้าถุงนะจ๊ะ แม่พี่เชนเห็นว่าข้าชอบใส่เสื้อผ้าพวกนี้ก็เลยเอามาให้ข้า เพราะว่าอยู่ที่บ้านของแม่พี่เชนเยอะเลย แต่ว่าข้าเกรงใจ ข้าก็เลยเอาแค่นี้พอแล้ว แต่จริงๆ แล้วมีอีกเยอะมากเลยนะจ๊ะพี่ๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นผ้าถุงแน่ๆ เลยจ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็เป็นเสื้อนะจ๊ะพี่ๆ เป็นคู่กัน แล้วก็ช่วงนี้แม่พี่เชนน่าจะเห็นข้าไปเข้าโบสถ์แถวหมู่บ้านของพวกท่าน แม่พี่เชนก็เลยน่าจะเอามาให้ข้าใส่ไว้ไปตอนเข้าโบสถ์จ้ะ เพราะว่าแต่แม่พี่เชนเขาก็ใส่เหมือนกันนะจ๊ะ ใส่ไปเข้าโบสถ์ แต่ว่าของท่านมีเยอะก็เลยเอามาแบ่งให้ข้า นี่จ้ะ สวัสดีจ้ะ ข้าชื่อนวลนะจ๊ะ วันนี้ข้าได้มาอยู่ที่บ้านของพี่เชน ตอนนี้ข้าได้อยู่ข้างในบ้านของพี่เชน เพราะว่าเมื่อตอนเย็นๆ แม่พี่เชนได้เรียกข้ามาที่บ้าน แต่ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกมาทำไม ตอนนี้ข้าก็อยู่กับพ่อกับแม่พี่เชน แต่ว่าแม่พี่เชนกับพ่อของพี่เชนจะไม่ขอออกกล้องจ้ะ ตอนนี้พี่เชนกำลังติดภารกิจอยู่แถวชายแดนนะจ๊ะ ข้าก็เลยมาถ่ายให้บางครั้งให้มันมาช่วย คล้ายๆ ช่วยทำงานให้นะจ๊ะ ตอนนี้แม่พี่เชนกับพ่อของพี่เชนก็กำลังนั่งอยู่ข้างๆ ข้า เดี๋ยวข้าจะลองถามว่ามีอะไรเรียกข้ามา มีอะไรหรือเปล่า แต่ว่าพ่อแม่ของพี่เชนจะไม่ขอออกกล้องด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ข้าก็อยู่กับแม่พี่เชนแล้ว เดี๋ยวข้าจะลองถามดูจ้ะ မ့ၢ်တနံၤနကိးယဲဟဲမၤမုာ်လီၤ.
ဟဲန့ၣ်တၢ်ကညး.
တၢ်ကညး อ๋อ แม่พี่เชนบอกว่าจะให้เสื้อผ้ากะเหรี่ยงของข้า ဒီးမၤတတၢ်ကညးလီၤ. နဖူ နဖူမုၣ် อ๋อ เป็นเสื้อผ้าของลูกสาวของแม่ของพี่เชน แต่ว่าแม่ของเขา แม่พี่เชนจะเอาไม่ให้ข้า เพราะว่าลูกสาวของเขาไม่ได้อยู่ด้วยแล้วนะจ๊ะ เขาก็เลยจะ ในบ้านก็ไม่มีผู้หญิง ก็เลยจะนำมาให้ข้า เฮ้อ ภรรยาก่อน นี่นะจ๊ะพี่ๆ เยอะมากเลยจ้ะ เดี๋ยวข้าจะลองมาดูก่อน นี่ อ๋อ นี่เป็นผ้าถุงนะจ๊ะ แม่พี่เชนเห็นว่าข้าชอบใส่เสื้อผ้าพวกนี้ก็เลยเอามาให้ข้า เพราะว่าอยู่ที่บ้านของแม่พี่เชนเยอะเลย แต่ว่าข้าเกรงใจ ข้าก็เลยเอาแค่นี้พอแล้ว แต่จริงๆ แล้วมีอีกเยอะมากเลยนะจ๊ะพี่ๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นผ้าถุงแน่ๆ เลยจ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็เป็นเสื้อนะจ๊ะพี่ๆ เป็นคู่กัน แล้วก็ช่วงนี้แม่พี่เชนน่าจะเห็นข้าไปเข้าโบสถ์แถวหมู่บ้านของพวกท่าน แม่พี่เชนก็เลยน่าจะเอามาให้ข้าใส่ไว้ไปตอนเข้าโบสถ์จ้ะ เพราะว่าแต่แม่พี่เชนเขาก็ใส่เหมือนกันนะจ๊ะ ใส่ไปเข้าโบสถ์ แต่ว่าของท่านมีเยอะก็เลยเอามาแบ่งให้ข้า นี่จ้ะ มีมาเยอะมากเลย ข้าเกรงใจมากเลย แต่แม่พี่เชนบอกว่าไม่เป็นไรจ้ะ เขาก็ถ้าเขาไม่ให้คน ข้าก็เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็น่าจะเอาไปให้คนอื่นๆ เพราะว่ามันมีเยอะเกินจนใส่ นี่ก็จะเป็นเสื้อกะเหรี่ยงนะจ๊ะ ไว้ว่างๆ เดี๋ยวข้าจะมาใส่ให้ดู ตอนนี้แม่พี่เชนก็กำลังนั่งอยู่ข้างๆ ข้าเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเสื้อกันก่อน นี่นะจ๊ะพี่ๆ สวยมากเลย แม่พี่เชนน่าจะเห็นว่าข้าใส่เสื้อเดิมๆ ด้วยก็เลยเอามาให้ข้า ก็จะเป็นผ้าถุง ဒီး တၢ်ကဒူၣ်အံၤ နဖူသ့ၣ်န့ၣ်ဖးလီၤ.
ဒီပုၢ်
อ๋อ ข้าได้ถามว่าแล้วผ้าพวกนี้เอามาจากไหนเยอะแยะ พวกท่านบอกว่าบางคนก็เอามาให้เพื่อน เพื่อนของลูกสาวของท่านเอามาให้บ้าง แล้วก็ซื้อบ้าง ตอนนี้ลูกเขาก็ไม่ได้อยู่แล้วก็เลยให้คนอื่น จริงๆ ก็ให้คนอื่นๆ ไปแล้วเยอะเหมือนกันนะจ๊ะ แล้วก็เห็นข้ามาอยู่ได้แล้วก็เอามาให้ข้า ข้ามาอยู่นี่ข้ารู้สึกว่าแม่พี่เชนจะดีกับข้ามากๆ เลย เพราะว่าท่านทั้งดูแลทั้งให้ของอีกหลายอย่าง ข้าก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลย นี่นะจ๊ะพี่ๆ สวยมากเลย น่าจะราคาแพงน่าดู ที่หมู่บ้านของข้าต้องเย็บเป็นเดือนๆ กว่าจะได้ผ้าถุงหนึ่งผืนแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆ อีกอย่างราคาก็แพงมากเลยที่แถวที่พวกข้าอยู่ ที่เมื่อก่อน หรือไปรับจ้างทำงานอะไรนี่ ผืนละประมาณ 500 600 ต่อผืนเลยจ้ะพี่ๆ นี่เยอะมากเลย ข้าก็ ทั้งหมดนี้ข้าก็น่าจะไม่ได้ใส่แค่คนเดียว เพราะว่าข้าใส่คนเดียวน่าจะไม่พอ น่าจะไม่หมด ข้าก็น่าจะเอาไว้ให้น้องของข้าแล้วก็พี่ของข้าไว้มาตอนกลับบ้าน เผื่อจะไม่มีเสื้อผ้าใส่ นี่นะจ๊ะ นี่ แล้วก็ตัวสุดท้าย นี่นะจ๊ะพี่ๆ สวยมากเลยจ้ะ เดี๋ยวข้าจะต้องขอบคุณท่านก่อนนะจ๊ะ တၢ်ဘျးဝဲလၢနဟံၣ်ယအီကံဝဲန့ၣ် ခဲကယကဘၣ်ကၠီဒီလီၤ. ตอนนี้ข้าก็ได้ดูเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้าก็จะมานั่งคุยกับพ่อกับแม่พี่เชนนะจ๊ะ เดี๋ยวข้าขอถาม ဒီးနသုအိၣ်ဘီ ယတထံၣ်နသုကကြီ နသုအိၣ်ဟံၣ်ဘၣ်.
အိၣ်ဟံၣ်ဘၣ် လဲၤမၤတၢ်မၤ.
อ๋อ ข้าถาม อ๋อ ข้าได้ถามว่าพ่อกับแม่พี่เชนว่า ทำไมข้าไม่ค่อยเห็นพวกท่านออกมาเที่ยวเล่น เขาก็บอกว่าได้ไปทำงานนะจ๊ะ แต่ว่าเป็นงาน ใช่จ้ะ ไปทำงานข้างนอก พ่อพี่เชนก็พูดภาษาไทยกันได้นะจ๊ะ ไปทำงานข้างนอก ဒီး နသုအိၣ်ဘီ အိၣ်ပှဲၤလီၤ.
အိၣ်ပှဲၤလီၤ.
ခံဂၤသၢဂၤလီၤ. อ๋อ แล้วก็ข้าได้ถามว่า พวกแม่พี่เชนกับพ่อพี่เชนอยู่กันแค่นี้เหรอจ๊ะ แล้วก็พี่เชนสามคนเหรอจ๊ะ ท่านก็บอกว่าใช่จ้ะ ဒီးနဖိမုၣ်ဂၤမး
ဖိမုၣ်အိၣ်လၢၤဘၣ်.
อ๋อ လံမတမၤဆူၣ်ဘျီန့ၣ်.
ဖိမုၣ်
อ๋อ อ๋อ ข้าได้ถามว่าอยู่กันสามคนละจ๊ะ แล้วน้องสาวของพี่เชนล่ะ ท่านก็บอกว่าไม่อยู่แล้ว ข้าได้บอกว่า ท่านได้บอกว่าน้องของพี่เชน พี่สาวของพี่เชนไม่ได้อยู่แล้ว แต่ข้าก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะถามนะจ๊ะ ข้าได้ขอโทษแล้ว ယတသ့ၣ်ညါဘၣ်မး ယဘၣ်ဃ့ ယတသ့ၣ်ညါဘၣ်မး နသု ဒီးဝဲန့ၣ်ဘၣ်မး တစးထီၣ်ဘၣ်မးလၢ စံဂီၢ်နဖိဂ့ၢ်န့ၣ် ข้าได้ขอโทษพ่อกับแม่พี่เชนแล้วนะจ๊ะ แต่ท่านบอกว่าไม่เป็นไรจ้ะ เพราะว่าเขาชินแล้ว มีคนถามอย่างนี้จนชินแล้วจ้ะ ဒီးနသုဒၢးကလူးအါကမး ข้าก็ ครั้งนี้ก็ข้าก็ได้เข้ามาเป็นรอบที่สองแล้วนะจ๊ะ ข้างในบ้าน แต่ว่าข้ามาข้าก็นั่งเฉพาะข้างในนี้ ข้าจะไม่ไปรบกวนหรือวุ่นวายกับในห้องหรือที่อื่นๆ นะจ๊ะ နသုအိၣ်ဘီ นี่พวกท่านก็มีทีวีดูอยู่ แต่ว่าเป็นทีวีที่เริ่มจะแบบเมื่อเป็นของที่คล้ายๆแถวบ้านของพวกข้านะจ๊ะ เป็นทีวี บางวันก็ท่านก็มาชวนข้าดูหนังด้วย ใช่จ้ะ มาชวนข้าดูหนังเป็นเพื่อน ข้าก็รู้สึกดีใจ เพราะว่าท่านดูแลข้าหรือว่าสนับสนุนข้าเหมือนลูกแท้ๆ ท่านมีอะไรก็ให้ข้าตลอด เป็นเหมือนกับว่าข้าเป็นลูกสาวแท้ๆของท่าน ข้า ဒီးယဘၣ် တၢ်စံးဘျုးနသုလီၤမး, လၢနသုဟံၣ်ယတၢ် ဟံၣ်မုာ်မုာ်လဲၤလၢနသုတၢ်အိၣ်ဒီး ข้าบอกว่าขอบคุณที่คอยดูแลข้าเหมือนลูกสาว แล้วก็ให้ของของข้าหลายๆอย่าง ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไร นี่ก็ท่านกำลังดูโทรทัศน์อยู่นะจ๊ะ ข้าก็จะ เดี๋ยวข้าจะนั่งดูกับท่านสักพัก แล้วก็นั่งคุยกัน แต่ว่าท่านก็เลือกที่จะมานั่งคุยกับข้า แต่ข้าก็บอกว่าให้ดูได้ แต่ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรจ้ะ ไม่รบกวนข้า ก็เลยขอต้อง ဘၣ်တၢ်ဘျီနသုလီၤမး လၢနသုဘၣ်ဟဲဟံၣ်နီၤ စံၣ်ဒဲးယၤကွၢ်ဘၣ်ဘူၣ်ဘၣ်န့ၣ် นี่ก็บ้านของพี่เชนก็รู้สึกเย็นมากเลยจ้ะ พอๆกับ ဒီးယသံကီးသုတမံၤညီ ဒီးနသုဒီးမိၢ်ဂၤလၢအိၣ်ဖဲဟံၣ်ကဘၣ်န့ၣ် ကဲဒီပုၢ်ဝဲၢ်လၢသးမဲာ်ကလါ
ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ဘၣ်, ဒီပုၢ်ဝဲၢ်လၢနဖုဘၣ်.
อ๋อ လၢဖါတံၢ်န့ၣ် อ๋อ ข้าได้ถามว่าฝั่งพวกพี่เชนกับ ข้าได้ถามว่าฝั่งบ้านพ่อกับแม่พี่เชนเป็นอะไรกับบ้านน้าที่เราอยู่ด้วย ท่านได้บอกว่าพ่อของพี่เชนเป็นพี่น้องกับน้า แม่ของน้าฝั่งที่ข้าอยู่ด้วยจ้ะ ข้าก็รู้สึกแบบ ก็เหมือนกับที่ข้าได้มาอยู่บ้านพวกท่านแล้วข้ารู้สึกสบายใจ ที่ท่านเลี้ยงดูพวกข้าอย่างกับลูกแท้ๆ เลี้ยงดูพวกข้ากัน เลี้ยงดูเหมือนลูก ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นพวกฝีมือพวกพี่ๆทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพี่เชน พี่พิมพ์ พี่แฟรงค์ หญิงเพชร หรือพี่ๆอื่นๆ อาจารย์ดู หรือพี่นันทุกคน ก็เป็นคนช่วยให้เราได้กลับมาดูมีชีวิตชีวา แล้วก็ได้มาอยู่บ้านที่ดีๆ แบบนี้ เป็นเพราะพวกพี่ๆน้องๆทั้งหมดนั้นได้ช่วยพวกเราไว้ ไม่งั้นพวกเราก็ไม่คิดว่าจะได้มาอยู่ที่ดีๆ อย่างกับอย่างนี้บ้าง ตอนนี้ถ้าพวกเรายังไม่ได้เจอพวกพี่ๆ ทั้งหลายนั้น พวกข้าก็คงจะต้อง คงไม่ได้อยู่จนถึงทุกวันนี้แล้ว เพราะว่าอีกอย่างพวกพี่ๆ ก็ได้ช่วยท่านพ่อของข้าจนหายดี ไม่งั้นพวกข้าก็ต้องไปเป็นสิ่งชั่วร้ายที่ท่านพ่อพวกข้าทำไว้ พวกข้าก็เลยรู้สึกแบบดีใจที่พี่ๆ ได้มาเห็นพวกข้า และดูแลพวกข้าเหมือนกับคนในครอบครัว พวกข้ารู้สึกดีมาก ตอนนี้น้องของข้าไม่ได้มาด้วย น้องทิพย์ก็กำลังอยู่กับน้าของข้า หรือกำลังนั่งคุยกันอยู่นู้น ข้าไม่รู้ว่าแม่พี่เชนจะมาเรียกให้เสื้อผ้า ข้าก็เลยมาคนเดียว ข้าก็รู้สึกแบบดีใจมากเลยจ้ะ แล้วก็มีพี่ๆ FC คอยสนับสนุนพวกเรา คอยให้กำลังใจ แล้วก็ให้ข้าได้เรียนรู้หลายๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทำหนัง หรือทำถ่ายคลิป การเรียนรู้ การพูด การสอนหลายๆ อย่าง สอนความรู้กับพวกข้า และหลายๆ อย่าง และให้กับข้าวที่ดีทุกมื้อ ให้เสื้อผ้าที่ดีใส่ พวกข้าก็รู้สึกดีใจและคอยซัพพอร์ตพวกข้าให้มีกำลังใจ พวกข้าก็รู้สึกดี ข้าก็รู้สึกดีใจมากแล้ว แล้วก็ แต่พวกเราสี่คนถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็ข้าก็รู้สึกแค่นี้พวกข้าก็ดีใจแล้ว แต่ถ้าได้อยู่ใกล้กันก็คงจะดี เดี๋ยวเราคุยกับแม่พี่เชนกันต่อดีกว่านะจ๊ะ ဒီးအဝံနသုအီၣ်မ့ၤလံဧါ။
အီၣ်မ့ၤဝံၤ။
အီၣ်မ့ၤဒီးမုၢ်လီၤ။
အီၣ်မ့ၤဒီးခိၣ်ထံလၢဝံၤ။
ခိၣ်ထံလၢဝံၤ อ๋อ ข้าได้ถามแม่พี่เชนว่า พวกท่านกินข้าวเสร็จยัง ท่านบอกว่ากินข้าวเสร็จแล้ว ข้าได้ถามว่ากินกับอะไร ท่านก็บอกกินกับแกงจืด เพราะว่าท่านก็ ที่ข้าดูๆ มาแล้ว ข้าอยู่กับท่าน บางครั้งข้ามาเที่ยวหา ข้าก็จะเห็นแม่ของพี่เชนกินแต่แกงจืด เพราะว่ากินแกงที่มีรสเผ็ดหรือหวานไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่าท่านมีโรคประจำตัว พ่อพี่เชนก็อยู่ด้วยนะจ๊ะ ก็คุยด้วย ท่านยิ้มใหญ่เลย นี่นะจ๊ะ นี่ข้าก็จะเดินทางกลับบ้านแล้ว แล้วก็เสื้อผ้านี่ ข้าก็ดีใจ แต่เราเดินกลับบ้าน เดี๋ยวกลับไปให้น้องทิพย์ดูด้วยดีกว่า น้องทิพย์คงดีใจน่าดู นี่นะจ๊ะ ดูทางสว่างมากเลยจ้ะพี่ๆ นี่บ้านของพี่เชนกับบ้านน้าของพี่เชนก็อยู่ไม่ไกลกันเลยนะจ๊ะพี่ๆ อยู่เกือบติดกันเลยจ้ะ นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเรากลับไปให้น้องทิพย์ดีกว่า น้องทิพย์นอนหรือยัง เดี๋ยวเราไปหาน้องทิพย์กันดีกว่า ทิพย์ทำอะไรอยู่เนี่ย
เอาพี่นวล แม่พี่เชนเรียกไปทำไมหรอ
ดูนี่สิ แม่พี่เชนให้พวกข้ามา ดีใจไหม เดี๋ยวเจ้าเลือกเลยนะว่าเจ้าจะเอาตัวไหน
มีแต่ตัวสวยๆ ทั้งนั้นเลย พี่นวลเลือกเถอะ
เดี๋ยวไว้เราเข้าโบสถ์เดี๋ยวเราไปใส่กันนะจ๊ะ
จ้ะ
นี่แม่พี่เชนให้ข้าหมดเลย แต่ว่ายังมีอีก แต่ว่าข้าเกรงใจ ข้าก็เลยเอามาแค่นี้นะจ๊ะ แล้วน้องทิพย์อาบน้ำยังจ๊ะ
ยังเลยจ้ะ ข้ายังไม่ได้อาบ
เดี๋ยวเราก็จะนั่งคุยกันอีกสักพักนะจ๊ะ เดี๋ยวเราค่อยอาบน้ำกินข้าวกันดีกว่า นี่จ้ะ นี่ก็เป็นบ้านน้าที่พวกเราอยู่นะจ๊ะ เป็นไงสวยหรือเปล่า
นี่จ้ะ มีตัวสวย
ลองใส่ดูไหมจ๊ะ ลอง
ลองใส่
นี่จ้ะ
แต่ไม่รู้จะตัวใหญ่หรือเปล่า
นี่เจ้า นี่มันเป็นเสื้อ นี่จ้ะ เป็นสองตัว เป็นผ้าถุงกับไอ้นี้จ้ะ
อ๋อ
เจ้าชอบตัวไหนเจ้าเลือกได้เลยนะ
จ้ะ ทำไมแม่พี่เชนใจดีกับพวกเราจัง และเอาเสื้อผ้ามาจากไหนเยอะแยะ
อ๋อ นี่เป็นเสื้อผ้าของลูกสาวท่าน แต่ว่าลูกสาวท่านไม่อยู่แล้วเลยให้พวกข้ามา บางตัวก็เป็นของท่านนะจ๊ะ
อ๋อ ฝากขอบคุณท่านด้วยนะจ๊ะ
ได้จ้ะ
ดูสิ ตัวนี้เหมาะข้าไหม
สวยมากเลยจ้ะน้องทิพย์ อุ้ย ตัวนี้ก็สวยนี่น้องทิพย์
สีเขียว
ใช่จ้ะ เดี๋ยวไว้เราใส่ไปเข้าโบสถ์กันนะจ๊ะ
จ้ะ
น้องทิพย์จะไปอาบน้ำเลยไหมจ๊ะ
ก็ได้นะจ๊ะ
โอเคจ้ะ เดี๋ยวข้าจะขอนั่งคุยกับพี่ๆ FC แป๊บหนึ่งก่อนนะจ๊ะพี่น้องทิพย์ เดี๋ยวเราเก็บเสื้อผ้าก่อน นี่ ตอนนี้น้องทิพย์ก็กำลังจะอาบน้ำ เตรียมตัวอาบน้ำกินข้าวแล้วก็พักผ่อน ข้าก็จะรอน้องทิพย์อาบน้ำก่อน เดี๋ยวตัวข้าก็จะค่อยไปอาบน้ำ ข้าก็ระหว่างรอน้องอาบน้ำ ข้าก็จะมาขอพูดคุยกับพี่ FC เรื่องที่ข้าได้มาถ่ายทำให้แทนพี่เชน ช่วงนี้นะจ๊ะ ข้ารู้สึกว่าพี่เชน ครอบครัวพี่เชน และญาติๆ พี่เชนหลายคนมีบุญคุณกับข้า ข้าก็เลยถือโอกาสมาถ่ายทำให้ชีวิตของข้าแต่ละวัน เพราะว่าช่วงนี้พี่เชนก็ติดงาน พี่เชนก็เลยเก็บโทรศัพท์ไว้ให้ข้าถ่าย ข้าก็เลยเป็นเกียรติที่ยินดีที่จะมาถ่ายทำให้ แล้วก็ข้าก็จะตั้งใจถ่ายทำให้เท่าที่ข้าจะทำได้ ถึงแม้บางครั้งข้าพูดไม่ชัด หรือพูดผิดตรงไหน พูดไม่รู้เรื่อง ข้าต้องขอโทษพี่ๆ ด้วยนะจ๊ะ <coughs> แล้วก็ข้าก็รู้สึกว่าดีใจที่มีพี่ๆ ทุกคนที่คอยให้กำลังใจข้าและน้องๆ ของข้า และสนับสนุนพวกข้า พวกข้ารู้สึกดีใจ ทุกๆ สิ่งทุกๆ อย่าง และพวกข้าไม่รู้ว่าจะตอบแทนด้วยไง พวกข้าก็เลยจะทำตัวให้ดีที่สุดเท่าที่พวกข้าจะทำได้ แล้วก็ช่วยงานบางอย่าง แล้วก็จะช่วยออกเงินเล็กน้อย แต่ว่าพวกท่านก็จะไม่รับเงินของพวกข้าไว้ เนื่องในพวกท่าน น้าที่ให้พวกข้าอาศัยอยู่บ้านหลังนี้ก็ <coughs> เป็นญาติกับพี่ๆ ที่ไปเจอพวกข้ามา ท่านก็เลยดูแลเราเหมือนลูก เพราะว่าบ้านพี่เชนมีพี่สาว แต่ว่าพี่สาวของพี่เชนไม่อยู่แล้ว ท่านก็เลยมีแต่ลูกชาย แล้วก็บ้านน้าของข้าหลังนี้ ข้าก็นับถือเป็นน้านี่แหละจ้ะ เพราะว่าท่านให้ที่อยู่ที่กินของพวกข้าดีมาก น้าที่อยู่บ้านหลังนี้ท่านก็ไม่มีลูก ท่านก็เลยยินดีให้พวกเราอยู่ ถึงจะมีลูก แต่ท่านก็ยินดีเหมือนกัน พวกข้าก็เลยรู้สึกว่า <coughs> นับถือทุกๆ คนเป็นพี่เป็นน้องพวกข้าทุกคน พวกข้าก็เลยไม่รู้จะตอบแทนยังไง พวกข้าเลยทำงานให้เล็กๆ น้อยๆ เท่าที่พวกข้าจะทำได้ แล้วก็มีพี่ๆ FC คอยสนับสนุนพวกข้า ช่วงนี้ถึงพวกข้าจะมี ข้าจะมีรายได้น้อย แต่ข้าก็จะพยายามช่วยแบ่งเบาภาระในบ้านของน้า ของเจ้าของน้าบ้านหลังนี้ ข้าก็รู้สึกดีใจมากที่พวกท่านดูแลพวกข้าเหมือนลูกแท้ๆ ไม่เรียกว่าลำเอียงเกินว่ารักใครมากกว่า รักพวกเราเท่ากันเหมือนลูกแท้ๆ พวกข้าก็รู้สึกดีใจมากจ้ะ ข้ารู้สึกโชคดีมากที่พวกพี่ๆ มาเจอข้า แต่ข้าก็ยังรู้สึกรักสิ่งที่เป็นของพวกข้า <coughs> ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังเก่าๆ ที่เก่าๆ พวกข้าก็ยังอยากกลับไปอยู่ กลับไปอาศัย กลับไปทำมาหากิน เพราะว่าพวกเราก็จะไม่ลืม เรียกว่าไม่ลืมถิ่นกำเนิดของพวกข้า ประเพณีของพวกข้า ไว้ว่างๆ เดี๋ยวข้าจะไป ไว้ว่างๆ ข้าก็จะกลับไปที่บ้าน กลับไปนอนสัก 2-3 คืน เดี๋ยวข้าต้องขอน้าข้าด้วย กลับไปอยู่ที่นู่น กลับไปอยู่กับชาวบ้านที่นู่น กลับไปใช้ชีวิตสัก 2-3 วันละกันนะจ๊ะ ถ้าไม่ติดอะไรก็จะขอพักยาวๆ สักพัก แต่ว่าข้าต้องขอน้าในบ้านเจ้าของน้า เจ้าของบ้านหลังนี้ก่อน ว่าท่านจะยินยอมหรือเปล่า แล้วก็ข้าจะได้กลับไปเยี่ยมหาท่านพ่อด้วยบางครั้งบางครา <coughs> ตอนนี้น้องของข้าก็กำลังอาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวข้าก็ต้องขอปิดกล้องกันตรงนี้นะจ๊ะ ก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของพี่เชนด้วยนะจ๊ะ ที่ข้ามาถ่ายให้ในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดทุกอย่างนะจ๊ะ ข้าต้องขออภัยขอโทษที่ข้าพูดติดๆ ขัดๆ เพราะว่าข้าก็ยังไม่ค่อยคล่อง ข้าต้องขอโทษที่ข้าพูดติดๆ ขัดๆ หรือว่าพูดไม่ชัดนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้ะ